ปู่ฤาษีด้วยเยอะแยะเลย ทั้งปู่ฤาษีทั้งหลวงปู่ อาจารย์เป็นตัวเลขบ่
ตัวหนังสือ
อืม
ครับ
อันนี้อะไรอาจารย์
อ๋อ เป็นนิมิตของท่านครับ
โอ้ นิมิต นิมิตว่าอย่างไรครับนั่น
ครับ ก็ท่านบอกนี่แหละ ท่านผู้ที่มาทำบุญ
ก็จะได้เห็น
ครับ ก็ได้เห็น
ท่านบอกว่างี้นะ
ครับ ว่าลายลักษณ์อักษรของท่านจะเป็นอย่างนี้ตลอด เลยไม่ว่าจะไปที่ไหน ข้างกระท่อม ข้างกระท่อมก็ต้องเขียนไว้นะ ครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่กระท่อมท่าน อะไรนี้
ครับ อาจารย์ขอดู มีตัวเลขอะไรนะ ขอดูนิดนึงเนาะ
อ๋อ อันนี้เป็นเลขเสี่ยงทายครับ
เสี่ยงทายเลขอะไรอาจารย์
เป็นตัวรหัสครับ
ตัวรหัส
957 กับ 086 ครับ
957 กับ 086
ครับ เป็นรหัส เป็นรหัส
อันนี้คือนิมิต
ครับผม นิมิตท่าน
956
ครับ 957
957 กับ
ครับ 086
086
ครับ อันเดิม
เอา เดี๋ยวไม่ได้เขียน
ครับ
เดี๋ยวค่อยเขียนเอานะ 957 กับ 086
เป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสของท่าน มันต้องมีครับ มีรหัสแล้วก็มีตัว ก็เหมือนกระท่อมของท่าน ถ้า
โอ้
ไม่มีอันนี้ก็ไม่ใช่กระท่อมของท่าน อะไรนี้
ต้องมีรหัสด้วย
ครับ มีรหัสของท่านจะเป็นอักขระตัวขอม เป็นยันต์เลขนะ ที่เขียนเป็นรหัส แล้วแต่สถานที่ บางทีก็ 203 รหัส บางทีก็ 1,000 ก็มี 10 ก็มี นั่นแหละเป็นรหัสของท่าน
รหัสของท่าน
ครับ ของท่านแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน ครับ สถานที่ไม่เหมือนกัน
แต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ท่านี้ได้ไงก็เป็นรู้พระเลขนี่อาจารย์ เป็นรหัสที่นิมิตได้แล้ว
เป็นรหัสของสถานที่แห่งนี้
ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้สักแบงค์หนึ่งไว้ ครับ คือนะครับ นะ รหัสของท่านเนาะ อาจารย์เขียนไว้ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ดู
ครับ
ครับ นี่คือดูยังไงอาจารย์ เป็นตัวไทยใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นตัวไทย
อันนี้ 0
ครับ 957 กับ 086 เหมือนกันครับ 957 เพราะเป็นรหัสที่นี่
รหัสที่นี่เนาะอาจารย์ อ๋อ
ท่านจะเคยเขียนไว้อย่างนี้ที่นี่
อันนี้เอามาจากหลวงปู่ที่เคยเขียน
ครับผม ที่ท่านเขียนไว้ที่นี่
อ๋อ
เคยเขียนให้ใต้ต้นก็คือ
ก็คือเขียน เคยเขียนไว้เลย อาจารย์จำได้
ครับ จำได้ครับ แต่ละสถานที่ครับ
ที่ไปเนี่ยอาจารย์จะจำรหัสได้เกือบทุกที่
จำได้หมดครับ จำได้หมด
อ๋อ ว่าที่ไหนเขียนรหัส
ที่กระท่อมเจ้าบกก็ 10
ที่กระท่อมจบก 10
ครับ
ถ้าใครฝันถึงกระท่อมเจ้าบกก็จะเป็น
ครับ
เลข
10
อ๋อ
10 แล้วก็บ้านลมก็ 203
203
ครับ แต่ละกระท่อมไม่เหมือนกัน ท่านจะเขียนรหัสไว้
โอ้โห เลขรหัสกระท่อมเลยตัวเนี่ย
ครับ เลขรหัสกระท่อม ครับ
ไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นก็นี่นะครับ ที่นี่เด้อนะครับ ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับเนาะ
ครับ เป็นรหัส
นะ ตัวเลขนะ เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
เป็นเลขรหัสของหลวงปู่สรวง
แต่ละสถานที่ครับ
แต่ละสถานที่อะ ใครชอบก็จัดไปเด้อนะครับเนาะ เคยออกไหมอาจารย์ ถ้าแบบนี้ ถ้าได้มาครั้งหนึ่งอันไม่แน่
น่าจะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะ แต่เราก็ไปนิมิตดู ไปเสี่ยงทายดู
ไปเสี่ยงทายดู ครับ เป็นโอกาสดีที่อาจารย์ได้มาที่นี่เนาะครับ ไม่ได้มาง่ายๆ เลย
ไม่ง่ายครับ เนี่ย ปี 33 เอ้ย 35 เนี่ยเพิ่งมา
เพิ่งมา
เพิ่งมาเลยครับ เพิ่งมา
ทำไมอาจารย์จำได้แม่นแต่รหัสเนี่ย
ครับ โอ้ จำทุกรหัส ทุกกระท่อมครับ กระท่อมจะเขียนไว้
ถ้ากระท่อมที่เคยไปกับหลวงปู่เมื่อไหร่ แล้วก็จำรหัสได้เลย
จำได้เลยครับ จำได้
ความยืนยันของแท้ของจริงที่เคยอยู่กับหลวงปู่
ครับ ที่รหัสนู่นก็จำได้ครับ ที่เราจะไปรหัสไอ้พลานตะปาด
พลานตะปาด เอ้า
ครับ
สุดยอด สุดยอดเลยอะ
จำได้
จำได้อยู่
ที่นู่นอันนั้น
แบ่งนี้เดี๋ยวจะจำไว้เลยว่านี่คือรหัสที่นี่
ที่โคกตาลนะ
ที่ อันนี้โคกตาลเนาะ
ครับ โคกตาล
โคกตาล รหัสโคกตาลเด้อคุณผู้ชมนะครับ โอ้ รหัสที่ตะมุงก็มีใช่ไหม
ตะมุงมีครับ มี แต่ยังไม่ได้เขียน เขียนลงด้านหลังแล้ว อยู่ด้านหลังครับ
โอ้ ด้านหลัง อ๋อ
ด้านหลังกระท่อมเขียนไว้แล้ว
โอเค เดี๋ยว
ท่านให้ไปเขียนไว้ เมื่อวานคืน เอ้ย คืนเมื่อวานท่านให้ไปเขียนตัว ก็เลยไปเขียนไว้เพราะท่านบอกว่า
จ้ะ
เออ โตสเซไว้ละ เกินนาเซออยซะ
โอ้
ก็ตากเมล เออ ตากเมลเลยไปเขียนไว้ เขียนให้ท่านก็เลย เออ หลวงปู่เขียนไว้ให้แล้วนะ บอกท่าน เออ เจ้ย
สาธุ สาธุอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์สมจิตมากครับผม
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตามรอยหลวงปู่สรวงกับอาจารย์สมจิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเท้าหลวงปู่นะครับ อุ้ย สวยงามมาก เรามาดูกันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ลงไปไหว้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลงไปไหว้ไปกราบก่อนนะครับ โอ้ สวยงามจริงๆ นะครับเนี่ย นี่รอยเท้าหลวงปู่ สวยจริงๆ นะครับเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชม เป็นบุญวาสนาที่ได้เห็น เป็นภาพที่สวยจริงๆ รอยพระพุทธบาท สวยงามมาก เข้ามาแล้วร่มเย็น โอ้ สาธุ สาธุ ไม่เคยมาเลยนะครับ ครั้งแรกที่ได้มานะครับ เดี๋ยว โอ้ย สวย สวยจริงนะครับ คุณผู้ชม โอ้ นี่ฮะ สาธุ สาธุ คุณผู้ชมเนี่ย ตั้งเหรียญเนี่ย ก็คือตั้งไม่ได้ง่าย แต่ว่าทิดพันธ์ตั้งได้ ก็แสดงว่าบุญวาสนาเริ่มมีแล้วไหมอาจารย์ นะครับ ทิดมีแล้ว
อันนี้เหรียญ 10 ก็ตั้งได้แล้ว เหรียญ 5 ก็ตั้งได้แล้ว เหรียญบาทจะได้ไหมคะ
เนี่ยฮะ สาธุ สาธุ ตั้งได้แล้ว ภูมิใจที่สุดเลยตอนนี้ ครับ สวัสดีครับอาจารย์สมจิตครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนฮะอาจารย์นะเนี่ย
ที่นี่อยู่ที่รอยพระบาทโคกตาลครับ รอยพระบาทโคกตาล สมัยปี 2535 ที่ผมมากับหลวงปู่มาที่นี่ ที่มาที่รอยพระบาทนี่ แต่ก่อนจะไม่มีมณฑป จะไม่มีอะไรทั้งสิ้น จะเป็นหินธรรมดา เป็นหินธรรมดา แล้วท่านก็จะมานั่งตรงนี้นะครับ หลวงปู่มานั่งตรงนี้ แล้วท่านก็เอามือกวาดเหรียญ กวาดเหรียญในรอยพระบาท ทั้งแผ่นทองบ้างที่เขาเอามาแปะ ท่านก็โยนมาข้างหลัง แล้วผมก็เก็บเอา เก็บก็แบ่งให้ญาติโยมที่มาด้วย อันนี้ผมก็เอาล้วงในย่ามผมเงิน เอามาใส่คืนให้ ใส่คืนเป็นอย่าง ที่หลวงปู่ให้มาแล้วก็ใส่คืนให้เพราะเราไม่ได้เอาไปจากตรงนี้ไปหมดเหมือนกับแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ
ครับก็ ท่านนั่งกวาดท่านอยู่แถวๆนี่ครับอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมง ทีนี้ท่านก็ลุกเดินขึ้นไป ที่ต้นตะแบกอยู่ฝั่งนู้นนะครับมันจะมีแอ่งนิดนิดน่ะแอ่งชายคลองไปอยู่ตรงนั้นก็ไปก่อไฟผิงไฟอยู่ที่นั่นผมก็ไปกับท่านนั่นนะ ไปช่วงปี35ช่วงนั้นก็ฝนก็ มันก็มีฝนก็มีบ้าง ก็ไปอยู่กับท่านก็ก่อไปให้ท่านก็คนก็มีครับคนเขาที่เขามาเที่ยวมา ชมมากราบไหว้รอยพระบาทก็มีคนเยอะเหมือนกันสมัยนั้น ครับมาก็รถขึ้นลำบากครับต้องจอดไว้ข้างล่างบ้างแล้วก็มีรถรับจ้างขึ้นมารับจ้างขึ้นมาเป็นทางลูกรังทางน้ำมันเซาะ น้ำมันเซาะ มาก็บางคนก็ไม่รู้จักหลวงปู่ไม่รู้จัก เพราะมาก็จะมากราบไหว้ รอยพระบาท ช่วงแรกๆที่เกิดขึ้นสมัยก่อน ก็ มากราบไหว้ก็คนก็รู้จักคนใกล้ๆก็รู้จักหลวงปู่แต่บางเขาก็ไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะไปก็มีไม่กี่คนก็คนพื้นที่นะที่เข้าไปหาหลวงปู่ เข้าไปผมก็เห็นอยู่ว่าแต่ผมก็จำไม่ได้นะว่าชื่ออะไร แต่เห็นไปอยู่ไปหาหลวงปู่ไปก่อไปหลวงปู่ก็ให้พวกเหรียญพวกพระพวกอะไรเนี่ยนะได้สายสิญจน์ ท่านก็โยนให้ทั้งที่ไม่มีเอาไปจากตรงนี้นะแต่ไปถึงตรงนู้นไม่รู้มีมาอย่างไง
อืม
ท่านก็กวาดเหรียญให้ผมเกือบร้อยนะครับตรงนี้ร้อย
อ๋อครับ
เป็นเหรียญสลึงเหรียญสตังค์เหรียญอะไรเนี่ยของ สมัยก่อนเมื่อปี35จะมีเหรียญ ผมดูแล้วมันจะมีพ.ศ. 2532ก็มี33นี่นะช่วงนั้นมี ให้ท่านให้ผมเนี่ยก็หวานมานี่นะผมก็เก็บเอาญาติโยมก็ขอบ้างอะไรบ้างผมก็ให้แล้วผมก็เอาเงินของผมมาใส่แทนไว้คืนไม่ได้เอาโดยพลการมาใส่คืนเป็นแบงก์บ้างเป็นเหรียญ คืนก็ที่ท่านให้เราก็เอาไป เอาไปแล้วก็ชวนท่านไปที่นู่นครับท่านก็เดินไปที่นู่น จะไปดูไหมครับตรงนู่นครับต้นตะแบก
ค่ะ
ครับเดี๋ยวก็จะไปนะอาจารย์นะ
ต้นตะแบก
เดี๋ยวเราก็จะไป
ครับ
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์ดูตรงนี้นิดหนึ่งคือนี่คือรอย
รอยพระบาทครับ
พระบาทคือนานหรือยังอาจารย์ตรงนี้นานไหม
อันนี้ไม่ทราบนะครับ
แต่อาจารย์มาก็เห็นเลย
ครับเห็นก็เขาบอกว่ามีรอยพระบาทรอยพระบาทก็ไม่เคยขึ้นมานะครับก็มาครั้งแรกนะปี33
แต่ก่อนไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เนาะแต่ก่อน
ไม่มีครับไม่มีจะเตียนเลยครับจะมี
โล่งๆเลยเนาะ
โล่งครับโล่งๆจะเป็นต้นไม้ต้นอะไรป่าอยู่เป็นโขดหินปลานหิน
อืม
แต่ก่อนจะมีอยู่แต่ไม่มีอย่างนี้ <laughs> ถึงโอ้35 ปีก็นานจัด ก็มาทำใหม่คนตกใหม่
ทำมณฑปใหม่
ครับมีวัดมีอะไรตั้
ครับ
งเยอะเลยแต่ก่อนไม่มีมีเป็นป่า เป็นป่าก็มีพระอยู่บ้างครับพระเป็นกุฏิไอ้ยาคาที่มาขึ้นมาปฏิบัติ
แต่ก็สวยงามมากเนาะอาจารย์เนาะ
ครับสวยงามครับสวยงามนี่นะสถานที่จริงเลยที่หลวงปู่เข้ามาครั้งแรก
อืม
ตรงไหนที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านมักจะไป
จะไป
ครับ มักจะเจอ
และจะเจริญด้วย
ครับ จะเจริญด้วยครับ นี่นะสถานที่ท่านมา ผมก็มากับท่านเนี่ยแหละ <laughs> มาก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็มาเนี่ย ท่านได้เหรียญไปเนี่ยนะ ผมก็ไปฝังใส่เสาบ้าง
เห็นอาจารย์เห็นว่าเหรียญที่นี่จะแม่น เลขจะแม่นไหมอาจารย์
ครับ
ครับ ขอดูเหรียญอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ พ.ศ. ไหนอาจารย์
อ๋อ
ที่อาจารย์แลกเอา อาจารย์เลยว่าเหรียญแปลกๆ นะอาจารย์
ก็ไม่ได้ดูนะ
ขอดูมีตัวเลขเด็ดๆ นะครับ เหรียญที่อาจารย์มาแปลกมาก เหรียญรุ่นเก่านะครับ
ก็ไม่เก่าเท่าไหร่ครับ เหรียญเป็นเหรียญใหม่
เป็นเหรียญใหม่ใช่ไหม จะใครดูตัวดีตัวเลขไหมครับ ใครตาดีขอดูหน่อยนะ
ใครมีสีตา
ใครมีสี โอ้ย สีตาก็มี ดูหน่อยนะ เอาให้ดูหน่อยก็ได้ ดูก่อน อาจารย์นะครับ นี่เหรียญ 2 บาท นี่ขอฝาก
เป็นเลขเสี่ยงเหรียญ
เลขเสี่ยงเหรียญเนาะ
ครับ
2560
ถ้าท่านกวาดให้แล้วมักจะออกเหรียญท่าน
เหรียญ 2 บาทเนาะ 2560 พอดีเนาะ
ครับ 2560
เดี๋ยวขยายให้ดูสิ เนี่ย 2560 เหรียญ 2 บาทแบบแปลกๆ เลยนะเนี่ย
ครับ นี่นะ เหรียญของท่านจะออกประจำปี จะเป็นเหรียญบาท 2520 ก็ออก
ก็ออกด้วย
ไปก่อน ออกประจำ
อาจารย์เสี่ยงทายไว้หนึ่งเหรียญ
ทายไว้
นะ หนึ่งเหรียญ
เพราะเคยเอาที่นี่ หลวงปู่เคยเอากวาด กวาดแล้วก็ท่านก็โยนให้
เลขออกด้วย
ครับ
วันนี้ท่านอาจจะให้นะ มาอยู่ๆ ก็อยากได้นะอาจารย์
อยากได้เหรียญ
แล้วไปเปลี่ยนเอา
ครับ เปลี่ยนเอาครับ
แลก แลกนะ
เคยเปลี่ยนเอา แต่ก่อนก็มาเปลี่ยน สมัยท่านกวาดให้
เข้า
กวาดให้ทั้งแผ่นทองแผ่นทองกวาดให้ ผมก็เปลี่ยนเอา เอาคืน แล้วก็มาวางไว้คืน แล้วก็เหรียญของท่านให้ใส่ย่ามไป ก็ไปใส่ตามเสาบ้านบ้าง เสาศาลาบ้าง เสากุฏิบ้าง ฝังไว้ ก็จะอยู่เย็นเป็นสุข เพราะเป็นเหรียญของท่าน ก็ไปวางบนขื่อบ้าง ก็ฝันนิมิตเห็นเลขก็ไปดูเหรียญตัวนั้นก็ออก
ก็ออก
ครับ ถ้าฝันเห็นจะออกทันที ถ้าเหรียญของท่านออกทันที ก็ยังมีอยู่บ้านครับ ยังมีเหลืออยู่ครับ ยังมีอยู่สี่ห้าเหรียญ
อ๋อ
เนื่องจากทำมวลสารที่เทวดาเล่นดินเก้าหมดครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่อยู่ใต้ต้นตะแบก
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูใต้ต้นตะแบก เราตามไปดูกันนะครับ คุณผู้ชมเนาะ ตามต้นตะแบก โอ้โห สาธุ จ้ะ โอ้ ตรงนี้บ่อาจารย์ โอ้ย ทำไมเห็นสวยจังเลย
ครับ นี่นะ ผมถ้าจำไม่ผิดที่ท่านอยู่ตรงนี้ การ
โอ้ต้นตะแบกยานหนึ่ง
ครับต้นแบบ
โอ
อย่างจะอยู่แถวนี้เขาจะก่อไฟ
้ โอ้ท่านจะก่อไฟแถวนี้
ครับแล้วท่านก็จะเดินไปนั่นแหละเดินไปทั่วแถวนี้
โอ้
ไม่รู้รูปอะไรไม่รูปปั้นอะไร
โอ้ท่านก่อไฟอยู่แถวนี้บ่ครับ
ผมจะ ครับผมจะกะว่าจากพระบาทมาผมห่างมา
โอ้
แล้วก็จะมีโขดหินเป็นร่องน้ำอยู่แบบนี้นะ
ก็ลงน้ำก็ยังอยู่เลย
ครับเนี่ยยังอยู่ร่องน้ำมีแหละที่น้ำไหลลงมา
นี่ ครับลงน้ำอยู่นี่เลยเนาะนี่เห็นเหมือนเต่าเลยนะ
ครับ นั่นแหละเป็นร่องน้ำแต่ก่อนน้ำจะไหลลงมา
ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกไหมจ๊ะ
ไม่ทราบครับแต่ข้างล่างยังไม่เคยลงไปเลยผมจะอยู่แถวๆนี้กับหลวงปู่เนี่ยมากราบท่านตั้งแต่ก่อไฟแถวนี้
อ๋อ แต่ยังไม่เคยลงไปด้านล่างเลย
ยังครับยังไม่เคยลงไปแต่ว่าจำได้ว่ามีน้ำร่องน้ำจะมีน้ำไหล
ครับนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำไหลด้านนี้
ครับนั่นเนี่ยน้ำไหลลงมาแล้วท่านก็จะเดินเล่นแถวๆนี้นะเดินไป
โอ
เหรียญ้ มาจากเขมร
โอ้แต่ก่อนเนาะ
ครับเนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดก็แถวๆนี้นะที่ก่อไฟ
แต่ก่อไฟก็ได้อยู่แถวๆนี้เนาะ
ครับก่อไฟก็จะมีร่องน้ำไหลร่วงลงมา
ก็ตอนนั้นก็จะเป็นร่องน้ำเหมือนกันเนาะ
ครับครับที่น้ำมันไหลลงมาท่านก็จะมานั่งอยู่มันจะห่างอยู่ประมาณนี้แหละประมาณนี้
อ๋อ นี่จานก็ร่องน้ำนี้หรือเปล่า
ครับนี่
นี่
น่าใช่นะครับ
นี่ร่องน้ำใหญ่เลย
ร่องน้ำจะไหลลงมา
โอ้เนี่ย
ไหลไปนู่น
ก็น่าจะเป็นเขื่อนหรือเปล่าด้านล่างน่าจะใช่นะ
ไม่ทราบเหมือนกัน สถานที่ท่าน เนี่ยฝั่งนู้นอะไรอยู่
ไม่รู้เขาทำอะไรเนาะเยอะเนาะพัฒนาไปเยอะเลย
พัฒนาเยอะแต่ก่อนไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีอะไรเลย มีแต่ป่า
มีแต่ป่า
ป่าโอ้
<laughs>
ทากก็เยอะ ทากเหมือนดินเหมือนนะ
เป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับกี่ปีแล้วจานนี่
35
35 ปี
ปี35ครับ
โอปี35นี่มันโอ้โห
ปี35
หลายปีแล้วนะครับอ่ะ
เนี่ยท่านก็จะเดินไปแถวนู้นน่ะเดินหมด ที่หลังน้ำมันกัน
น่าจะไปดูอะไรสัก
ที่ชมวิว
จุดชมวิวหรือเปล่านั่นนี่ โอ้โหสวย โอ้ จุดชมวิวหิน
ครับ
โอ้ สุดยอด จุดชมวิว
น่าจะใช่แหละท่านอยู่นี่
จานตัวเลขหรือเปล่านี่
นะ
ทำไมเหมือนหลวงปู่เขียนน่ะนี่
อ๋อไม่ใช่นะมั้ง
ไม่ใช่นะ
สมัยก่อนจะผ่าน้
โอ แต่ท่านจะเขียนไว้ตลอดทุกที่เลย
ครับ น่าเขียนมาใช้ถ่านเขียนเอา
เพื่อมีท่านเขียนตัวเลขไว้
ต้องถามไม่เจ้าคนพื้นที่ เขาอยู่ประจำ
ครับ
ไม่มีใครขึ้นมาถ้ามีก็จะถามเขาได้ เพราะหนึ่งเขาอยู่นี่ประจำ
ครับน่าจะเป็นนี่แหละอาจารย์ร่องน้ำเนาะ
แน่ร่องน้ำจำได้
จำได้ร่องน้ำนี่ที่หลวงปู่เคยอยู่แล้ว
ร่องน้ำยังอยู่เหมือนเดิมร่องน้ำไปไหนไม่ได้ยังอยู่
เป็นหิน โอ้สวย ครับ นี่ครับชม โอ้โห สวย สวย สวยจริงๆ ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็นี่แหละครับ เราย้อนรอยหลวงปู่นะครับ สำหรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับ โอ้โห วิวสวยมากเลยเนาะ เป็นจุดชมวิว ซึ่งด้านล่างก็จะมองไปมีแต่ต้นไม้นะครับ ห้วยลำธารนะครับ ไปไกลป่าเขานะครับ อ่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ สถานที่หลวงปู่สรวงที่อยู่ก็จะสวยมากในแบบนี้นะครับ ทุกคนทุกท่านได้ตามไปดูอีกเรื่อยๆ เลขก็เมื่อกี้นี้ครับ เลขเหรียญนะครับ อ่ะ ลองเป็นแนวทางครับ